นะรอเวลาอีกนิดนึงสักครู่อาจจะกลับมาเป็นแฟนกันได้ทำไม
ใช่ ใช่
พูดดูมี inner นะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ประสบพบเจออยู่
มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงป่ะครับ
โอ้แน่นอนครับผมว่าการลองคุยคิดดูว่าการที่คนผมกับคัตโตะเขียน
ดีครับ
เพลงนี้เนี่ยต้องลองคุยกันมาแล้วกี่คน <laughs> ถึงจะเข้าใจถึง
ผมชอบที่เวลาแทนเขาพูดถึงเรื่องความรักเขาแบบว่าเวลา
ครับ
คือแทนเป็นคนที่แบบว่ามีสล็อตความรักที่ดีคือเขาจะ
ครับ
พอคนหนึ่งเลิกไปปุ๊บอีกสักพักหนึ่งก็เขาต้องทำใจก่อน
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คุณเอาเรื่องเล่นมาพูดจริงเหรอเนี่ย
<laughs> แบบชึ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 บมาครับ
นะครับ นะครับอ่ะนั่นก็คือเนื้อหาของเพลงนี้นะครับเรื่องราวของความรักนะครับที่ลองคุยดูนะปกติแล้วพี่แทนก็แรปเองด้วยอยู่แล้ว
ลองคุย ครับ
มีบ้างครับมีบ้างครับ
นะครับแต่รอบนี้มี featuring กับ Southside ด้วยเป็นไงครับ
ผมว่าเอาคนที่แรปเก่งๆมาแรปก็ดีกว่าครับ <laughs> ครับก็ Southside เนี่ยเป็นวงที่เราไม่เคยได้ร่วมงานด้วยเลยนะครับแล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นน้องๆที่เก่งมากและผมว่ามาแรงมากนะฮะแล้วก็
ครับ
ครับ
เราเลยรู้สึกว่าการที่เพลงลิปตาเนี่ยมันแบบเป็นเพลงป๊อปเนี่ยการที่มีฮิปฮอป จริงๆเนี่ยมาแรปดูเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้ สีอะไรใหม่ๆ
ครับ
ได้ครับแล้วก็วงนี้คัตโตะชอบมากด้วยก็เลย
จะมีอีกสีหนึ่งเหรอครับตอนนี้ก็ทั่วประเทศแล้วนะ
มา ตอนนี้ สีม่วงอยู่
อ๋อโอเคโอเค โอเค
ครับ
นะครับก็คือจะได้มีอะไรใหม่ๆขึ้น
ครับ
ครับ
ดีมากนะผมชอบมุกการเมืองเล่นอีกได้ เล่น
นะครับแล้วปกติเนี่ยพี่แทนวุฒิแล้วท่อนนี้แรปยาวมากแล้วพี่แทนแต่งเองหรือเปล่าครับหรือว่า
ครับ ไม่ได้แต่งครับ
ประสานกัน
เวลาเดี๋ยวนี้ตอนที่อย่างเช่นเพลงอย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่เป้วงไมค์มาแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาเขียนเองเลยเพราะว่ามันจะได้มีความแปลกใหม่จากเพลงลิปตาปกตินะคราวนี้เนี่ยพอมีเซาไซมาเนี่ยก็ให้เซาไซได้เต็มที่เลย
ครับ ครับ อ๋อ เข้าปาก ครับ แล้วมันจะได้เข้าปากเขาด้วยเวลาเขาแรปเขาจะได้ไม่นะเป็นคำของเขาเอง
ฮะ ใช่ครับเขาแรปไม่เคอะเขินอะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่
นะครับโอเคนะก็คือ
ครับผม
featuring กับ Southside ขอบคุณด้วยอ่ะทีนี้อัลบั้มที่สองอัลบั้มก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
พี่คัตโตะอาจจะให้พี่แทนแต่งให้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แต่พอเกิดอะไรขึ้นครับอัลบั้มที่3เราเริ่มเข้าไปร่วม featuring ด้วย
ก็สนุกดีครับที่ได้แบบเข้าไปเริ่มเขียนด้วยพี่บอยเคยบอกว่าน่าจะทำได้ก็ลอง
ครับ
ครับ
ทำดู
อืม
เพราะอะไร
ก็เป็นคนเว่นเวอร์ครับก็เลยลองเขียน
อืม
อันนู้นเขียนอันนี้อะไรครับแล้วซึ่งจริงๆมันก็มาใช้แบบพอใช้ได้อยู่เหมือนกันก็แชร์ไอเดียกันว่า พอมีสองคนเนี่ยมันก็ลายเซ็นหรือว่ามุมมองมันก็จะเปลี่ยนมีอะไร
ครับ
อืม
ที่มันจากที่เคยทำมาก็จะได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆ
ครับ
ศิลปินเอยที่มาช่วยเอยก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
ครับ
ครับ
ก็สนุกครับ ครับ
ครับ <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นทั้งอัลบั้มที่3เนี้ยมันจะมีพี่คัตโตะเข้ามาช่วยแล้วก็มีศิลปิน
ครับ
featuring มากมายทีนี้มันแตกต่างจากอัลบั้ม1อัลบั้ม2ยังไง
ใช่ครับ คือทุกชุดที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เวลาก่อนหมายความว่าถ้ามันจะออกเดือนนี้เราจะใช้เวลาทำเพลงกัน10เพลงเลย
ครับ ครับ
ก่อนจะออกใช่ไหมฮะแต่ชุดนี้ด้วยความที่มัน3ปีเนี่ยเรา
ครับ ครับ
ค่อยๆทำเพลงแต่ละเพลงไป
ครับ
ทุกๆ 2-3 เดือนทำเพลงใหม่ทีนึงทำเพลงทีนึงเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นอัลบั้มที่มันไม่ได้ถูกเพลงถูกสต็อกไว้แต่มันจะถูกทำในณขณะ
ครับ
moment นั้นทำเสร็จปุ๊บปล่อยทำเสร็จปุ๊บปล่อยแล้วค่อยมารวมกันเป็นอัลบั้มนะฮะชุดนี้จะมีอยู่15เพลงทั้งหมด
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ทั้งชุดนะฮะเพราะด้วยความที่เราทำในตลอด3
ครับ
ปี
ครับ
แตกต่างกันไปเรื่อยๆ
ประมาณนั้นแตกต่างไปเรื่อย
นะเป็นเหมือนไดอารี่ของแต่ละ3 เดือน 2 เดือน
ใช่ เหมือนช่วงเวลานั้นคิดอะไรอยู่ก็จะทีครับ
อือฮึ ครับ
และส่วนที่แบบแตกต่างขึ้นเรื่อยๆคืออัลบั้มนี้พวกเราแก่ขึ้น แก่ลงด้วย
แก่ลงแก่ลง
แล้วเรื่องของแนวเพลงเหรอครับหรือว่าดนตรี
วัยรุ่นขึ้น
วัยรุ่นขึ้น
เขาบอกว่าส่วนมากก็จะบอกโอ้โหพวกเราโตขึ้น
สวนทางกัน
เออครับ
พวกเราแก่ลงครับ แก่ลงแล้ว
แกลงแล้วนะครับ
เรายอมรับครับ
ครับ
นะครับ
กระดูกกระเดี่ยวเราก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ผมยังดีอยู่ฮะ ครับ
<laughs> พอจะดีโอเคครับนี่แหละครับคือทำให้เวลาเล่นสดมันถึงได้เหมือนตลกคาเฟ่แบบนี้นะครับทีนี้เวลาทำงานกันนะครับคิดว่าพอทำงานสองคนเนี่ยแล้วยิ่งอัลบั้มนี้แบบช่วยงานกันเยอะคิดว่ามันยากกว่าศิลปินคนอื่นไหมที่เขาอาจจะทำคนเดียวหรือว่ามี
ครับ ครับ เป็นวงเลยนะ
ทีมของ support เป็นวงอะไรแบบนี้
ผมว่าจริงๆแล้วมันเหนื่อยนะทำกันสองคน
อ้าวเอาละพี่แทน
ครับเพราะว่า
แต่เดี๋ยวก่อนเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหนื่อยกายเพราะว่า จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วต้องบอกขอบคุณ LOVEiS ก่อนอันดับแรก
ครับ
ครับ
พี่บอยเนี่ยคือเขาปล่อยให้เราทำกันหมดเลยครับตั้งแต่ปกเอยเสื้อผ้าผมเขียนเพลง
ครับ ครับ
เลือกนางเอก MV ทำวิดีโอ lyric พิมพ์โปรโมท
จริงแล้วพี่บอยเขาทำงานอย่างอื่นอยู่ครับก็เลยไม่ได้มา
คือว่าง่ายคือเขาทิ้งพวกเราในนี้
อาจจะจริงอาจจะจริง
ใช่จะว่าเหรอ
คือเขาให้อิสระเยอะ
ครับ
ก็ได้ทำเนี่ยเห็นไหมฮะปกเอยอะไรอย่างเงี้ยฮะคือถ้าไม่ชอบด่าผมได้เลยครับ จะด่าได้เลยด่า
ครับ
นะ
ได้เลยฮะ
ก็จริงๆมันเป็นอย่างที่ดีครับเพราะว่า แต่มันจะไม่ค่อยดีตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยวงมีแค่2คนฮะมันคือ50-50เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา
อืม
disagree อะไรบางอย่างเนี่ย มันเป็นครึ่งๆครับ
มันคนละทางเลย ใช่ไหม
มันก็ต้องหาคนไกล่เกลี่ยมานิดหน่อย
ครับ
นะแต่ผมว่าก็ทำงาน
ครับ
ผมพูดเสมอว่าการที่มีวงดูโอเนี่ยมันมากกว่าการเป็นแฟนนะเพราะว่า
เอาละ
แปลกๆนะผมว่าจุดนี้มันแปลกๆละ
ไม่ใช่เพราะว่าการเป็นแฟนเนี่ยมันผมว่ามันเปลี่ยนได้มันก็ยังเปลี่ยนได้ฮะ
แทนไม่เอาสิแทน
เฮ้ยมันยังเปลี่ยนได้แต่แบบ
เรา
ดูโอเนี่ยมันอยู่กันมา
รักกันแบบ คนทำงานดีกว่าผมว่าอย่าไปพูดแต่พอดีกว่าแทน
ต้องคบกันเกิน10 ปีอัพอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ต้องเป็น relationship ที่ค่อนข้างต้อง
ลึก
ดูแล take care เป็นพิเศษ
ลึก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 จริงๆลึกจริง
ใช่ จริงครับ
ลึกจริงๆอะไรลึกครับ
ความเข้าใจที่มีให้กันมันต้องลึกครับ
ความเข้าใจจริงๆครับมันต้องลึกจริงๆครับ
โอเค
ครับผม
นะครับแล้วคิดว่าจุดไหนที่จูนกันติดมากที่สุดทำให้เป็นลิปตาในทุกวันนี้
เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
ตอบเลยตอบเลย
ตอบสิ
เรื่องเซ็กครับบ้า จะบ้าแล้วไง คือนี่เอาขำนะ
เรื่องเซ็กส์นะไม่ใช่คิดว่าอะไรครับจุด
ไม่ใช่ครับ
แทนเข้าใจ
ไหนทำให้เราเป็นลิปตาในวันนี้
ผมแล้วก็เหมือนเติมเต็มกันคือสิ่งที่ผมทำให้แทนได้เนี่ย
ครับ
เป็นเรื่อง
ผมชอบมากเลยคุณช่วยพูดอีก
ไม่คือผมจะอธิบายยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงคือผมเป็นคนทำงานจุลภาคเอางี้ดีกว่าพูดให้มันสับดู
เดี๋ยว จุลภาคแปลว่าอะไรพี่
ไมโครครับ
ไม่เล็กๆทำงานละเอียด
จุลภาคผมพยายามใช้คำไทยเพราะว่าแบบกลัวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
โอเคโอเค
แทนเนี่ยทำงานมหาภาคครับ
โอเค
แทนก็จะทำงานแบบ นัดซ้อมติดต่อทำอันนู้นอันนี้เป็นระบบวันนี้ต้องส่ง 15อะไรอย่างเงี้ย
เป็นระบบอะไรที่เป็น system กว้างๆครับ
ผมไปทำพวกงานแบบอ่ะ ออกแบบอันนู้นอันนี้เขียน copyright ทำนู้นทำนี่
ครับ ครับ
เพลงมันควรจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบ่งงานกันทำเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่ามันเติมเต็มกัน
อืม ครับ อืม
ไม่ทำงานคนละฝ่ายกัน
โอเค
ก็เห็นความสำคัญของอีกหนึ่งคน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เรื่องที่ เรามั่นใจเราก็เชื่อใจเขาว่าเขาทำสิ่งนี้ได้ดีเนี่ยผมก็จะบอกแทนว่าแทนทำจัดการนะ
อืม ครับ
แทนเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาไว้ใจผมอ่ะ
อืม
คัตโตะทำ
ครับ
ประมาณนั้น
โอเค
แบ่งกันเข้าใจแล้วนะครับ
อืม
เข้าใจครับ
ครับผม
โอเคก็เหมือนเป็นจิ๊กซอว์สองตัวที่มันต่อกันสนิทพอดีแล้ว
ใช่ครับ
อืม
มันได้ภาพที่สวยงาม
นั่น
ครับ
กลายเป็นลิปตาโอเค
คือเรื่องเซ็กล้วนๆนั่นเองบ้า
ยังเข้ากลับมาเรื่องนี้
ชอบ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 
นะครับแล้วเดี๋ยวจะมี MV ไหมครับหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษ
มีครับมีครับก็ MV น่าจะตามมาครับลิปตาเราชอบไปคลุกคลีกับ MV อยู่แล้ว
ครับ
นะครับสองสามตัวหลังเนี่ยเราจะใช้พระเอกเยอะฮะ
ครับ
เราใช้มีพี่โป๊ปมีคุณเล็กธีรเดชอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับ
ตัวนี้ก็ขอตามใจเราบ้างน่าจะมีผู้หญิงเยอะๆหน่อยปกติเราไม่เคยทำ
อ่า
MV ที่เป็นแบบเป็นปาร์ตี้หรือเป็นผู้หญิง25
โอเค
20 30คนวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ย
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลย
นั่น
ไม่แน่จากวันนี้จนถึงวันนั้นอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะอาจจะเป็นผู้ชาย 25 คนก็ได้
เป็นผู้ชาย 20
คือมันก็ไม่รู้ไงอะไรจะเกิดขึ้นมันการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด
เออใช่ฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ plan ไว้ก่อน
หรือไม่แน่อาจจะเป็นแค่นั่งเล่นเก้าอี้ตัวเดียวมี
สองคน
กีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วเดี๋ยวอาจจะเห็นได้วันไหนครับ MV ตัวนี้
น่าจะตามมาครับเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเนี่ยก็น่าจะมันเดือนนิดๆเพลงค่อยตามมาใช่ครับเพราะว่าครับแล้วก็สิ่งที่จะตามมาหลังจากอันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีอัลบั้มของพวกเรานะฮะมี15
เดือนนิดๆนะครับแล้วเดี๋ยวตามมาแน่นอน
track ทั้งหมด
นี่
ครับ
และ
อัลบั้มกำลังจะวางพี่แทน
มีวันเปิดวันปิด วันแถลงข่าวและที่สำคัญฮะคัตโตะมีอะไรต่อจากอัลบั้มฮะ
คือ มันจะเป็นวันเดียวกันเลยครับที่เราจะแถลงข่าวคอนเสิร์ต
อืม
เปิดอัลบั้มและปิดอัลบั้มในวันเดียวกันครับ
อืม
ครับ
และหลังจากนั้น
ฮะ ยังไงนะพี่
ยังไง
<laughs> งงไปหมดแล้ว
คือปัจจุบันนี้โลกมันมีเวลาน้อยพี่แทน
โอเค
ใช่ครับ
เรา
มันต้องรีบไปหมด
รีบเราเพราะว่ารีบปุ๊บจะไปทำอัลบั้มใหม่แล้ว
รีบ อืม
อัลบั้มนี้ก็จะมีเพลงใหม่ทั้งหมดอีก3เพลงที่คุณไม่เคยฟัง
ครับ
ใช่มี15 เพลงทั้งหมด
เพลงแบบ เพลงเก่าๆที่คุณเคยฟังและ featuring อย่างพี่ ETC พี่โจโจยบอยพี่บอยกฤษณพงศ์นะครับ
อืม อืม
คุณเป้แล้วก็วงไม้
อืม
เขาเรียกอะไรฮะเสาซ้าย
ใช่ครับ
ครับ
เยอะแยะเลยครับ Room 29ทั้งหลายเนี่ยจะอยู่
เยอะแยะ
อือฮึ
ในอัลบั้มนี้แล้วก็จะมีอย่างที่บอก3เพลงที่ไม่ได้ฟังจะได้ฟัง
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ ไปปิดคอนเสิร์ตเลยครับเปิดอัลบั้มใหม่นู่นเลย
อืม
ปิดคอนเสิร์ต
คือเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ตามมาจากตอนวางอัลบั้มแล้วครับผม
ครับ ได้ประมาณไหนประมาณไหนไล่ฟังได้เลยครับ
คอนเสิร์ตจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่2ของเรานะครับซึ่งคอนเสิร์ตชื่อว่า
ครับ
โอปป้าลิปตาบ้าที่สุด Live in นนทบุรี at Impact Arena
โอ้คุณพระ
ยาบ้า
คุณพระ
ครับนั่นคือชื่อคอนเสิร์ต
<laughs> นะ ประมาณไหนนะครับ
เดือน
เมษาครับ
เดี๋ยวเปิดเพลงหลัง spot ครับผมเดี๋ยวเปิดเพลงหลัง spot นะครับ
นี่เดี๋ยวเราไปอ่านให้ด้วยนะ
ครับครับครับ
ครับ
คุณ
โอเค
ฝากด้วยครับ
ไม่มีความลับในวงการบันเทิงอ่ะนะ
คอนเสิร์ตใหญ่ครับ
คือเขาบอกผมพี่
อ๋อขอโทษ
โอเคเอาคอนเสิร์ตต่อคอนเสิร์ตต่อเขาโปเขาคุยกับผมโอเค
ครับคอนเสิร์ตใหญ่ครับ คอนเสิร์ตใหญ่วันที่5 เมษายนนี้ครับผม
โอเคประมาณวันนั้น
ที่ Impact Arena ครับ
ได้
ก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ ถ้าเกิดใครเคยไปดูลิปตาตามคอนเสิร์ตใหญ่ๆไปเป็น guest บ้าง ไปเล่นตาม festival บ้างเนี่ย ก็จะน่าจะเข้าใจแล้วว่ามันจะประมาณไหน แต่คอนเสิร์ตเนี้ยผมบอกแล้วว่ามันทวีคูณเพิ่ม
แค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามัน
ใช่
ครับ
แค่ชื่อนี้ก็มาชื่อ
คือชื่อก็อลังการแล้วคือจำได้ไง
จะ
ขออีกรอบเหมือนเดิมไหม
การ
เหมือนเดิมเหมือน
เหมือนเดิมปะ
เดิมผมซ้อมมาเยอะ
ป้าลิปตาบ้าที่สุด Live in นนทบุรี at Impact Arena
โอเค
ว้าว ครับ
อ่ะ5 เมษายน 5 เดือน
5เมษาครับผม
4ครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับอ่ะสุดท้ายให้พี่ๆฝากเพลงนี้หน่อยละกันนะที่ชาวคลิกได้ขอกันเข้ามาเยอะๆแล้วมาฟังกัน
ใช่ ใช่ครับ ได้ ก็ ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆชาวคลิกทุกคนนะครับ ขอมาได้นะครับดีเจใจดีเปิดให้แน่นอนนะครับ เพลงลองคุยลิปตา featuring สาวไซนะครับ ส่วนใครอยากจะติดตามพวกเราได้นะครับ ก็ facebook.com/lipta ครับ หรือว่า official line ID ของเราลิปตานะครับ
ครับ
Instagram ก็หากันได้ไม่ยาก Twitter หากันได้ไม่ยากตามคอนเสิร์ตต่างๆนะครับฝาก
อืม ครับ
ก็
คลิกด้วยครับ
อยากฝากเพลงนี้ไว้นะครับ เชื่อว่าถ้าฟังรอบแรกแล้ว รู้สึกไม่ชอบให้ฟังรอบที่สองครับ ถ้ายังไม่ชอบอีกก็ฟังรอบที่สาม
แต่ถ้าที่สองยังไม่ชอบนะ บ้า
ถ้ายังไม่ชอบอีกปิดเลยฮะ
<laughs> รอบที่สามน่าจะชอบแล้ว
แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก
ครับ
โอเคแล้วเราไม่ขายเหรอครับไม่บอกดาวน์โหลดยังไง
โอ้ดาวน์โหลดแล้วครับ
<laughs> นั่นไง
ผมอยากจะบอกว่าอย่าเอาเรื่องเงินมานะครับ
ทันที
เพราะว่าจริง
โอเค
ๆ แล้วพวกเราลิปตาเนี่ย ทำดนตรีเนี่ย
ครับ
มันเป็นงานศิลปะพี่แทน
โอเค
อย่างนั้น
เรื่องเงินผมไม่เคยคิดอะไรเลย
ตังที่เข้ามาจาก iTunes หรือว่าตัง Calling Melody เนี่ยโยโอนให้ผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราตัด จบเลยไม่ ต้องบอก
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
<laughs> เดี๋ยวเราตัดจบเลยไม่ดาวน์โหลดแล้ว
ครับ
แทนแป๊บนึงสิ
อ๋อโอเคโอเค
ดาวน์โหลดได้เดี๋ยวนี้นะฮะ iTunes นะครับ ตอนนี้เบอร์หนึ่งอยู่ครับ ผมเพิ่งไปเช็คมาในชาร์ตเมื่อกี้นะฮะ
โอเค อ๋อว้าว
แล้วก็โหลดเพลงรอสายได้ครับ ดอกจัน 927765 ครับ
ครับ
อุ้ยแทนนี่แม่นมากเลยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสตังค์
บ้า ครับผมใช่
ใช่นะครับเป๊ะมาก
แต่ผมทำไม่เคยคิดถึงเรื่องสตังค์เลยนะครับ
ใช่
นะครับ
ยังไงแล้วก็ เข้าไปโหลดได้เลยนะครับที่ iTunes
โซนี่นะฮะ BC นะฮะโอนมาให้ผมได้หมดเลยนะฮะของคัตโตะไม่ต้องโอนให้มันนะครับ
โอเคนี่แหละครับคือความกวนประสาทเลยนะครับของทั้งสองคนนี้นะครับพี่แทนแล้วก็พี่กโตะนะครับ
ครับ ครับ
ลิปตานั่นเองกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดลองคุยดูไม่แน่แฟนคนนี้อาจจะเป็นแฟนของหมายถึงว่าเพื่อนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเราในอนาคตหรืออาจจะเป็นแฟนกันก่อนอาจจะเลิกไปเดี๋ยวกลับมาเป็นแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ได้ครับ
ลองคุยดู
เอาเพลงนี้นะครับ
ครับ
ส่งให้คนที่ตัวเองแอบชอบอยู่
ครับ
ผมว่าได้ผลลองดูครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่แทนนะครับแล้วก็พี่คัตโตะลิปตาครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับมีเพลงใหม่มาอีกนะขอบคุณครับ